ป้าพี่น้องดาราย่างมา หากก็เห็นหน้ายายอิน มาใส่เดี๋ยวนี้
มาแต่บ้าน
สิไปใส่
จะมาเล่นพี่น้อง
ไปหยัง
เมื่อเกี่ยวข้าวนั่นแม่บ้าง
เออ
นั่นแม่บ้าง
เจ้าหันใด
เออ
บางนี้
บ้างนี่แหละบ้างขอ
เออจะไปเห็นน้ำเล่า
แม่นเพิ่นเอาไปช่วยหน้าก็จะแอวเด้
ว่าเป็นจังไรเดี๋ยวนี้ไปเอาน้ำเย็นมาให้เรากินได้ไหม ให้เฒ่ากินได้ไหม
ย่างโอ้ เมื่อเช้าก็ย่างเป้าหาแล้วก็ขี่รถน้ำ เที่ยวคงเพิ่น
ป้าสะพอจะแข็งแห้งเนาะ
เออ ย่างจะเดินได้
ยายอินเลิฟพี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นหน้าเพิ่นย่างเพอเวิมเพอเวิมมาเพราะว่า ก็ได้ผู้ใด เออมาซอยหน้ามาแต่ดำผู้บ่มาซอยเขาจ้าน่ะ
อันเออแต่ดำแล้วดำได้แล้วก็เมื่อช่วงนั้นเด้
เมื่อไส
มันอยู่เฮือนหมดแล้วล่ะเกี่ยวเพิ่นก็โทรไปบอกก็เมื่อเกี่ยว
อยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่บ้านนาบ่อหรือว่า
นุ่มบ้านนาบ่อนน้ำเกลือหน่อยแหละ
ได้คูบได้ขี้งใหม่หรือบ่ให้ได้
บ่ยังบ่มีดอกลูกเอ้ย <laughs> บ่เอาดอกมันจ่ออยู่จิแหละ
อยู่นี่สบายใจเนาะ
เออมันมาจ่อยังอยากก็กินบ่อยากแล้วก็อย่านอน
แม่นไปหาซอยหน้าคนเนาะ
เออบ่มีหน้าเฮ็ดไปจอยเพื่อน
เออบ่มีหน้าเฮ็ดเพิ่นก็ไปหาซอยคนพี่น้อง หาก็เฮ็ดหน้ายายอินเลิฟ ดาราบาบอยเพิ่น <laughs> ดารา บ่เห็นหน้าเห็นตาลูกพี่บ่ได้ไปหาบ่
ไปอันเช้าเอื้อยไปหาว่านนี้
เช้าเอื้อยไปหา
เอาไข่ไปหา
เออ
จะได้ชื่อไข่ท้องแตก
เอาน้ำเย็นให้สาวกินเนี่ยลูกไปนอนเพราะว่าไปอัน
เออไปนอน ไปนอนแล้วไปแล้วจะได้เมื่อ เที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่ไหวเลย เป็นลมก่อน
<laughs> ของย่างให้เนาะ
นอน
เพื่อสิฮอด
หันแล้วแล้วบ่แล้วยามดำก็จนแล้วแล้วจะได้เมื่อก็มาชง
อืม
เมื่อวานเมื่อคืนเพิ่นชวนมากินแกงใหม่ว่าเพิ่นว่าพักกินแกงใหม่น้องแต่ไปโลดเมื่อย
เออเพิ่นชวนมา ซอยเขาเจ้าให้เท่าไหร่
เออเพิ่นว่าจะให้ จิบเขาเพิ่นว่าจะให้ลายกว่าหันก็เพิ่นถามพะโลนะมื้อนั้นลงเกี่ยวเขา เพิ่นว่าใช้จิบจอบบ่เอาเด้เอาเท่าไหร่เพิ่นว่าเอามื้อนี้แหละ เพิ่นว่าเพราะมื้อนี้มันก็บ่มีแล้วเพิ่นว่า เพิ่นเรียกขึ้นเหล้าแล้วเพิ่นเราหัวกันเด้
เออ เจ้าให้ทรกินเนาะของเฮาบ่มี
เพิ่นว่าให้หลายกว่าหันเพิ่นว่าเพิ่นว่าดอก
บ่มีนะ เออ
เพราะว่า เงินคำเขาเจ้าก็ให้ใช้เนาะอยู่นำเขาเจ้าเป็น
บ่ก็ให้ใช้บ่เออ
แม่นเขาเจ้าก็ชื่อ
ซื้ออยู่หากินเนาะ
เงินยังเขาเจ้าเขาเจ้าก็
แม่นนั่นแหละ
ชื่อให้กินยัง
ทางซอย
เจ้าบ่ให้ยากน้ำดอกนะอยู่นะกินน่ะเขาเจ้าเป็ดไก่เขาเจ้าก็หลาย
อ๋อ
ตื่นมาแล้วมันจะลงให้หน้าเจ้าของยามแลงแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวงยามมื้อเช้าแล้วก็ลงเฮ็ดเวียก
อ๋อ
เฮ็ดไปแล้วว่ามันเฮาก็บ่มีบ่เฮ็ดเนาะเอามีบ่เอาใจก็เฮ็ดนำ เพิ่นนั่นแหละ
เออขอเฮ็ดนำเขาเจ้าบ่คือจะไปเอามาเฮ็ดนำ
อันเพิ่นได้ไปเว้าเอาไหนเพิ่น
เออเราไปว่าเอาข้างแน่
ไปเว้าเอา
เออ
เอาละบ่พุ่นบ่เฮ็ดได้เพิ่นก็จะได้เนาะ
ของคนดูเนาะ เราไปเฮ็ดเวียกดูพี่น้องยายอินเลิฟ ปิดปิดปิดเฮ็ดไว้
ดำนาแบบใครแต่ไปลกก้าบางดำนี่นะเราก็เจ้าก็จ้าง เรา
จ้างลก
ก็เจ้าจ้างลกเลย
ดำอย่างเดียว
ดำอย่างเดียวดำก็ จีนาหน้า ไงบ้างแล้วจึงลกก้าป้าเพิ่นแหละ
เออ อยู่นำเขาเจ้าบ่ยากดอกเขาบ่บาง
แต่บ่รู้ว่า
โอ้ น้องสาวอั่นพอค่ำเพิ่นเอารถมาให้ ตากข้าวเฮาก็ได้ฝนตกห่ำ
โอ้ย
ก็เลยนั่งเฝ้าไก่กินย่านไก่กินหากดีแต่บ่มีไก่ฮะ
มาแต่เฮิงแล้วมาแต่เฮิงแล้วตรงนี้
มาได้จักมื้อ3 4 5มื้อเลยเด้ มาแต่วันที่ 20
บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปบ่
ไป
วันที่21มาอยู่วันที่27เนี่ย
ที่21ได้หามื้อเลยเด้
มื้อนี้วันที่27
ไป ผัวตากข้าว เขาไปกินรถอยู่ในพู้น
กินหยัง
กินน้ำ
มื้อนั้นก็
เออ
โอ้ย
มาเกี่ยวข้าวในเฮือนจะเตะก็เป็นลมเลย
คันจะไปทางไหนเอารถแดงคันใหม่เด้อไหวนั่นเด้อ
<laughs>
แล้วก็คืนตะเกี่ยวข้าวบ่ได้ก็ได้
เฮาก็กินแต่เกี่ยวข้าวบ่ได้ลงซอยเขาเจ้าซ้ำเฮาคาตากข้าวผัดจักหน่อยผัด
มาปะกะไก่กินมาแล้วเนาะมันก็เคลียร์แล้วว่า
เอ อย่านไก่กินนั่งเผาไก่อยู่ หักดีแต่ไก่บ่หลายมันตายห่าเบิด
ไก่ตัวขาวบ่
ฮะเออไก่ติดผาก
แห้งเปียก จนมาจากหูก็ได้เกี่ยวเขาเนาะ
โอ้ยจะเกี่ยวเนี่ยมันบ่เขาบ่พาเกี่ยวให้จะได้เนาะอย่าให้มันแล้วเด้ เขาเจ้าบ่พาเกี่ยวคันเชื่อผ่อนข้าว
เอาว่าคนแห้งบ่
เออเมื่อวานเนี่ยลงมาเรียกงัวกับ เจ้าชุพี่กับเจ้าคอบ้านกับคนไหลงัวกับแรงกับเฮือน
อันลูกชายอยู่กับไผซะ
ฮะ
ลูกชาย
อยู่น้ำไม่นาย น้ำยามันนั่นเด้
เออ
มันบ่ห้องยามันห้องไม่นาย
ไม่ได้
เออห้องอยู่น้ำมันนายพ่อตา
เออ โอ้อีเมซอนเมซอน
โอ้ย
มาใส่ก่อนเดี๋ยวนี้
มาจะเรียกงัว
เอ้ยเอาผัวแล้วบ่
ยัง
เพิ่งไปได้สิกินดองน่ะ
ข่าวหน้าฟ้าแล้วพอแล้ว
เออเป็นข่าวเด้อ
โดย
ต้องใช้ผู้ถือว่าเดี๋ยวผมมีเงินชอยอยู่
อีเมซอนว่าจะเลี้ยงงัว
บวชซอยกับมาโลด
เออเนาะใจแห้งเอากันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ได้กระต่ายยังไงนะ
ตาเฮ็ดเรืองสี่หาดอกพี่น้องเอ้ย
เอา
เฮ็ดยังไงนะแม่
เฮ็ดเรืองเฮ็ดแกบ
เอา โอ้เฮ็ดอัน
เออ
เออเฮ็ดจะออกในตอนนี้
หนึ่งที่แซ่บเลย
แม่น
บ่
อันเจ๊ทองว่าอีแม่หาเฮ็ดปวกแล้วเฮ็ดปวกออก
บ่
หาได้เฮ็ดปวกจูม
เจ้าบ่เลาะอยู่ซะ
เออบ่ได้เลาะเลยหักเอางัวเขาคอกกินข้าวพอแล้วจะสิออก
เจ๊ทองใส่
เมียนสิถัดหั่นเด้
เออ
โอ้ยเดี๋ยวทองมันจะไม่ได้ทัดลูกไผ่ในท้อ
เพิ่นมา เออ
หัวมันลายทอง
เออ
อันทองลูกไผ่ปลาคูนเนี่ย
แล้วเพิ่นน่ะคุณแม่เพิ่นน่ะ
อ่า
คุณแม่เฮ็ดปวกออกเขาได้ไปจูม
อ่า
เฮ็ดกอก็ออกค่ะบ่เฮ็ดบ่เห็น
หาบูชาน้ำเพิ่นเมื่อจังหันอยู่ในน้องที่โน
บ่เห็น
ไม่ทอดนะ
ลูกไผ่เพิ่นเมื่อ
เออคือพ่
มันได้ย่างเป็นน้องซิโน่ย่างลงไปลงมา
อย่างไปเหียก่อนนะคำไม่บ้างบ่เลย
มื้อเช้านี่ก็ย่างเมื่อเอาไข่มาให้ลูกชาย
จะคือบ่นอนอยู่พุ่นบ่จะคือบ่นอน
นอนใช้
นอนนะก็ไม่บางนี่
เอาก็ฮักก็เมื่อเช้านี่แหละคอยประเด็ดเออก็นอนอยู่พูดแล้วก็เมื่อชงไข่ให้ลูกก็มาจอบลูก
เออตะกี้น่ะนอนบ่ เออ ก็แล้วเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
อ๋อไข่นะเขาไปหาในน้องซิโน่นี่
เออก็ไปบ้านนี่เขานำ
ใครอีลอยบ่
อีลอยเอออีลอยเอาไปให้
อันเจ้าเอื้อย
เออเจ้าเอื้อยละอีลอย
เออ
เห็นมาขี่รถไปบ้านนี่แหละนางเรียกว่าอีลอยไปใช่ไหม
เออเพิ่นไปห้องหาในเฮือนน่ะพระเจ้าบ่ปันข่าวบ่เฮือนอันเจ้าทุกพี่เด้
เออตาเฮือนนั่นเมียบาทราย
เออ ขันจะเอาไปเฮือนก็จะมันหนาวแล้วเมื่อให้ไม่นายมันใส่ตู้เย็น
แม่น
อ่า
มันบ่ดาวง่ายดอกไข่ใหม่มันบ่ได้เสีย
ไปไม่ก็ว่าได้เพื่อจะเมื่อเพื่อจะแล้วข่าวจะย่ำได้
เออครึ่งแล้วบ่แม่คำไม่บางน่ะ
นี่ ยังว่าสิปันมันนี่แหละว่าพังหมู่อื่นพวก
โอ้น้องสาวหลาอันน้องสาวหลาพอคิงค่ำพี่น้อง ทักทาย FC แน่
สบายดี
อาคิงคำ
คือกันบ่อน
คือกันบ่
กับอากับหลาน
<laughs> เอาเสือซื้อมาให้
โอ้
เบิ่งดู งามอยู่บ่
หน้า
มันนุ่งใส่บาท
สิไปเปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนยัง
หน้าจอเป็นหยัง จะไป
มันหมุน เออโอ้ย พอดีเลยหมักได้แบบ
ใจนาง
ใส่ไปออกพรรษา <laughs>
อุ้ยงามเลยทีเดียว
อันนี้ของคุณ
แล้วหมักแพ้เป็น
เอ้ยงาม
แต่งนะจ้า
ได้เสือนี่เนาะ
อีหลี
บ่แม่นของเพิ่น
งามเยอะ
หมักแพ้เป็นได้
แล้วแต่คุณแต่งจ้า
<laughs> ใส่รอด
แต่งบ่แซ่บ
แต่ห้ามก็ต้องเป็นคุณดม
โอ้ยยายดมใส่ไปนั่นแหละนี่
คุณแต่งบ่มีซีดจ้าคันคุณดมคอง
ดมใส่ไป งามแคนนี่เด้
คุณนบนงกับสินเนาะ ไปลงใส่บาตร
เออ
เข้าพรรษา
บ่เบิ่งสิไปแสบไปทุกที่พะเรด
ได้สองโตแล้ว มาเถอะนายซื้อมาฝากใหม่
นี่ต้องเสียให้มันหรอก
แพ้มันนี่ งามยายดมเป็น
สั่งเครื่องในออนไลน์ก็ได้ตรงปกจะเถื่อ
มีอยู่ในสีหนึ่งอ่ะ สีเทา เออหักเขาบ่ค่อยได้นุ่งดอกได้สิเอาให้ซะนุ่งมันก็นุ่งแต่เถื่อละได้มันหัก เพราะว่าฉันมันไม่ใช่หุ่นฉัน
เอามาโนงไงเสือมันเปลี่ยนที่งาม ตัวงาม
บ่ได้ซื้อได้มีแต่แบบนี้แหละ
แบบนี้งาม
เนาะ ไปกับอันกับว่า
งามเป็นหมักใส่
ได้ซื้อให้ต้นหนึ่งยันว่า มันจากอันนั้นนี่ได้ มันจะเก่ากว่านี้จักหน่อย เพราะว่าซื้อมาบ่ได้นุ่งดอก นุ่งละเทื่อละได้
บ่ปฏิเสธ
ฮะ
บ่เคยปฏิเสธ
คือมาแต่เกี่ยวข้าวยายอินเลิฟอัน
เดี๋ยวนี้ลูกเขาเยอะ
มาพ่อพาขาวเนาะยายอินเลิฟ
มาแบบพ่อเขา
มาเลยพี่น้อง
เจ้าที่เขาเที่ยง
อืม
นี่แล้วเนาะอยู่ผู้เดียวพ่อเอาใช้กินอาหารสบายแล้วผัวก็บ่เอา
อืม
แม่นความเล่า
เมื่อเจ้าบริกิเขาเจ้านั่นน่ะ
เมื่อแต่เด็กเถอะจ้ะ
ผู้คนกับว่ารับผู้ดีใจอย่างเมื่อบาจะบริกิเขาเจ้า
อืม
<laughs>
ยามมาแรงกับอะไรอย่างมันได้อยู่ในกระเจ้านะ
เจอเอ็มบ่
กินไปไปมันเลยนะ
ยื้อเอาแล้วเด้อหมูน่ะก็
กินกันนะ
ยุบมาแทนเราเนี่ย
เยอะเอาเลย
ไปเขาได้
ยุบเอา
ให้
ยุบ
ต้องดำบ้องเลยนะเออต้องดำต้อง
กำลังจะแกง เยอะเอาเนาะ เอา คืออย่างแหละ ต้องคืออย่างอะไรเนี่ย
เมื่อยเด้
กินเหรอ เป็นตัวง่าย เอากินกับข่อยตัวนี้เอา เรื่องคู่เครื่องมาก จ้ะ
โอ้ยแล้วเมื่อยเพื่อเราสิพักผ่อนแล้ว
เพราะว่าชอบผู้ด่วน ชอบผู้ด่วนอีหลามั้ง เมื่อเพียงเมื่อไหร่ขาจะดี กูบอกไปเอาปลามากิน คนไปเป็นแห้งเหมือนกัน คือเอามือผ้าเราจะล่าง
ส่วน เราดังไพ่อย่างคนกุ้ม
น้องพวก
เราเห็น
ไม่ชอบมันก็
โอ้ยมันจะมาช่วงบ่ายแล้วเนาะ
หมดมืออยากบ่อ่ะ
อืมบ่อยาก
ไม่มานั่งเองมาลำเลืองกายไปแล้ว
เห็น ป้าน้อยปานิดานะ
อืม มาริดา
ปนิดาบอกปณิตาอย่างนี้แหละ
ปานิดา
มาริดา
เห็นอยู่ตรงไหนนี่หน้าเขาโรงเรียนมอใด
บางอันนี้คือเบอร์อันสอน
ป้าแม่ฝนมาแล้วมันสิทันบ่ สิไปกู้เขาเฮ้ย
ภูเขาใช้อีก
เขาตากไว้นี่
มันจะมา
อืม
เขาหอมันมีฝนมา
ใครว่า
เขาว่ามื้อแลงมันสิตกค่ะ
ใครว่าเอามันเป็นคน
โอ้ย
หางยามันมามันสิบ่ทันเนาะ
มันมามันบอกก็มันจวกมาให้ผลงานเนาะ
ว่าเนาะ
อืมมันบ่ทันเด้อ
หากขอกสิของข่อยทันอยู่เนาะในพื้นนี่ครับตัวผู้ติ
เท่าไหร่
ตัวอยู่เดินน่ะ
มีอีก
อืม
อืมเตรียมมาเด้อ
ให้มันมาว่ามันบอกเลยกล่าวได้เนาะ
อืม
มาเลย
มา
เม็ดบักใหญ่บักใหญ่ปเปียเปีย
ปุเปียปุเปียปุเปียมาหัวจ้าใครดอกหลายคนหู
ด้วย
<laughs>
มันคานยังสิบ่รอด
ดึงซอยกันแหละ
อืม
บ่ได้ว่าให้นั่นดอก
ช่วงด้านน่ะคลองที่มิสมอยเนาะ
ต้องใช้
อย่าเริ่มกินแล้วก็อย่าเพิ่มเมื่อเด้อถ้าฝนตก
คลองพ้นนั่นแหละ เออ
กูเก่าเสือกันวะ
<laughs>
เป็นหยังอินน่ะ
ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
ลูกชายอยู่น้ำไผ่
มันไม่นายมัน
กับสบายดีเด้อพี่น้อง
อืม